นับว่าเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ที่พรากนางเอกลิเกคนดังวิรดาวงศ์เทวัญจากหัวใจพ่อยกแม่ไปตลอดกาลอีกคนที่ต้องต่อสู้และเป็นเสาหลักในการดูแลรักษาอาการป่วยมาตลอดต้องชื่นชมหัวใจกุ้งสุธิราชที่เป็นทุกอย่างให้น้องสาวผู้ล่วงลับ ล่าสุดเดินทางมาเปิดใจอีกครั้งผ่านรายการดังโต้หนูแหม่มถึงการจากไปตลอดกาลของน้องสาวรวมไปถึงภารกิจใหญ่ต้องสานต่อดูแลหลานชายน้องวาคินลูกชายแท้ๆสายเลือดลิเกเพื่อเป็นเพชรเม็ดงามประดับวงการลิเกสืบไปโดยกุ้งสุธิราชเผยว่า ตัวผมเองเตรียมใจมาระยะหนึ่งแล้วว่าน้องจะไม่ฟื้นรู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วว่าน้องจะไม่ฟื้นแต่ก็ดูแลกันไปเรื่อยๆเพราะคิดว่าเราต้องการเยียวยาหัวใจของคุณแม่เพราะประเมินแล้วเรารู้ว่าคุณแม่ยังรับไม่ได้ยังพยายามหาหนทางไหนที่ช่วยน้องได้แม่ก็จะทำน้องวิได้ทิ้งทานยาทอไว้หนึ่งคนชื่อว่าน้องวาคินหลานเพิ่งครบ5 ขวบเมื่อเดือนกุมภาช่วงที่วิป่วยน้องก็ไปเยี่ยมตลอดไปตั้งแต่ช่วงหนักๆที่บำรุงราษฎร์ตอนนั้นตามความเชื่อคนก็ให้เอาลูกไปเรียกวิจะได้รู้สึกตัวเขาก็มาเห็นก็ไม่ดูก็คิดว่าแม่เขาหลับอยู่จนเขาเคยชิ นอนแล้วมาโรงพยาบาลก็มาเล่นคิดว่าแม่หลับอยู่ตามประสาเด็กก็ไม่ได้ซีเรียสไม่ได้เครียดมากมายแต่ก็จะบ่นว่าคิดถึงบ้าง จะสานต่อความตั้งใจของวิและทายาทของวิคิดว่ามันอยู่ในสายเลือดวันนี้ที่มาอัดรายการคิงสามีของวิก็มาด้วยมาให้กำลังใจน้องวาคินคิงเองเขาก็เป็นสาย เลือดลิเกเป็นพระเอกลิเกอยู่บ้านโป่งใช้ชื่อวิชาหลานสมชายคิงเขามาเล่นให้คณะเป็นแขกรับเชิญของคณะเราแล้วก็มาปิ๊งกันวิเขาก็เลือกคิงนี้และคิงเขา เป็นคนน่ารักเป็นคนดีเสมอต้นเสมอปลายในช่วงที่น้องป่วยเขาดูแลน้องดีดูแลน้องไม่ห่างดูแลน้องตลอดไปเล่นลิเกกลับมาตี 2 ถึง 3ตอนเช้ามาก็ตื่นไปโรง พยาบาลไปนอนเฝ้าที่โรงพยาบาลตลอดคิงเขาก็สอนตลอดบทร้องบทรำคิงเขาเป็นคนสอนเป็นหลักที่เห็นว่าคินร้องในทุกวันนี้ผมก็มองว่าเขามีความจำดีเขามี เซนส์ในการร้องการเล่นลิเกอะไรแบบนี้เขาได้เรียนรู้ได้ยินได้ฟังมาตลอดรู้สึกว่า เขาชอบเขารักผมก็อยากให้เขาเป็นตัวแทนแม่เขาและเพราะทุกวันนี้เล่นลิเกผมจะมีน้องวิอยู่ข้างๆตลอดพอไม่มีน้องอยู่ข้างๆมองมาผมก็จะเห็นเขานี่ และอยู่ข้างเรารู้สึกเหมือนอยู่กับน้องมันมีความน่ารักวิมันจะมีความแกล้งความอำตลอดเวลาอยู่บนเวทีพอมันมีหลานอยู่ใกล้ๆรู้สึกว่ามันไปด้วยกันเขามีแววเขากล้า